นี่คือกิ๊บอลูมิเนียมนะครับ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกนะครับ นี่คือค้อนตอกตะปูกิ๊บ มาดูปลายค้อนนะครับ ปลายแหลมแบบนี้กับอีกด้านหนึ่ง ปลายแหลมเอาไว้ตีกิ๊บตีตะปูในส่วนที่มันแคบนะครับ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าบางจุดเนี่ยเรากำหนดไม่ได้นะครับ ต้องใช้ปลายแหลมแบบนี้ ปลายแหลมแบบนี้ตอกเข้าไปนะครับ ต้องใช้ความชำนาญนะครับ ในส่วนนี้ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมน้องๆในเรื่องของการทำในเรื่องของช่างไฟฟ้านะครับ ลงมือทำก่อนนะครับ นี่คือตะปูตอกไม้นะครับ นี่คือเหล็กนำเวลาเราจะตอกในส่วนของผนังที่เป็นคอนกรีตนะครับ นี่คือบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่ผมมาทำวันนี้ โดยส่วนมากสมัยนี้สมัยนี้นะครับ ไม่มีที่จะมา <laughs> ตอกกิ๊บกันแล้วนะครับ หาไม้กันยากนี่คืออุปกรณ์นะครับ ที่จะมาทำวันนี้ นี่คือตู้คอน sumer unit นะครับ มีส่วนกระดูดและมีเบรกเกอร์ย่อย นี่คือสาย วี เอฟ นี่คือตะปูตอกไม้นะครับ แล้วก็มีกิ๊บเบอร์หนึ่งกิ๊บเบอร์หนึ่งรัดสายได้ขนาดเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ สองจุดห้า นี่คือสวิตช์ฮาโก้นะครับ นี่คือปลั๊กของฮาโก้ผมจะวางลิงก์นะครับ การต่อสวิตช์ฮาโก้ไว้ใต้คลิปรบกวนกดเข้าไปดูได้นะครับ ในส่วนการต่อสายแบบไหนของฮาโก้เขาจะต่อยากนะครับ ไม่เหมือนสวิตช์ทั่วไป อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า การตอกสายสายกิ๊บเป็นแบบไหนนะครับ จะรบกวนเวลาท่านผู้ชมไม่นานนะครับ เป็นบ้านไม้ในป่านะครับ บ้านบ้านสวนบ้านป่า นี่คือเสานะครับ สายเมนก็จะเดินมาจากโน้นนะครับ อาจจะเบอร์ห้าสิบเบอร์ยี่สิบห้าเบอร์ ยังไงก็แล้วแต่เจ้าของนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เดินเข้ามานะครับ ตอนนี้จะมาวายสายข้างในไว้ก่อน ติดตู้คอน sumer ไว้ก่อน ตอกหลักดินไว้ก่อน ประมาณนี้นะครับ เราก็จะใช้ อ่ะ มาดูที่ในส่วนของกิ๊บอลูมิเนียมกันก่อนครับ นี่ตะปูตอกไม้เราอลูมิเนียมแบบนี้มันจะมีหน้าหน้าหยาบกับหน้าเรียบนะครับ เราต้องใส่ตะปูหน้าหยาบนะครับ เสร็จแล้วก็พับให้แน่นนะครับ อย่าให้ตะปูมันงองแงกนะครับ เวลาเราจะตอกเข้าไปเนี่ย มันจะได้แน่นนะครับ ในส่วนของตะปู นี่ในส่วนตะปูที่ใส่เสร็จแล้วนะครับ นี่คือกิ๊บ พี วี ซี นะครับ มีขนาด หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า เบอร์สี่ เบอร์หกนะครับ อ่ะ เวลาเราตอกตอกยังไงครับ ผมจะให้ชมนะครับ ผมไม่ได้เก่งนะครับ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ จะมาทำให้ดูว่าตอกกิ๊บ กับไม้กับผนังกับปูนแบบนี้นะครับ กับผนังกับปูนเนี่ยเราต้องตีเตาลงมาก่อนนะครับ การขี้สายของสาย วี เอฟ หนึ่งจุดห้า สองจุดห้า หรือเบอร์สี่ก็แล้วแต่นะครับ เราต้องขี้สายในแนวตรงออกมาให้มันตรง เพื่อที่จะได้สายในแนวตรงนะครับ การ รัดสายการตีกิ๊บในส่วนของหน้าไม้นะครับ เราต้องตีให้ได้แนวตรงขนาด หนึ่งเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนนี้นะครับ การขี้สายให้สายออกมาในในแนวตรงก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามันไม่ได้แนวตรงเราต้องใช้ผ้าขี้ริ้วหรืออะไรมารีดมันให้ตรงนะครับ มาดูในส่วนของหน้าไม้ก่อนนะครับ หน้าไม้ เราต้องเว้นระยะลงมานะครับ ในส่วนของ กิ๊บที่เราจะตอก ถ้าเป็นเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์หกเราก็เว้นระยะจากหน้าไม้ลงมานะครับ ประมาณหนึ่งเส้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์สามตะปูก็จะมีสองดอกนะครับ เบอร์สี่เบอร์ห้าก็จะมีสองดอก ตะปูเราต้องตีสองดอกประมาณนี้นะครับ ผมเสียดายก่อนหน้าโน้นนะครับ เมื่อสามปีก่อน ผมไม่ได้ทำคลิป ผมตอนนั้นยังไม่มีช่อง YouTube นะครับ ก็เสียดายนะครับ ไม่ได้ทำคลิปไว้เมื่อสมัยสามปีก่อน ไม่งั้นก็คงจะได้ดูกันนะครับ ว่าตอกกิ๊บผนังปูนนี่มัน ยากมากกว่าแบบนี้นะครับ กว่าจะจัดสายอะไรเข้าระเบียบเรียบร้อยนี่กว่าจะได้เดิน ไฟไปหนึ่งจุดนี่ใช้เวลากันสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ก็รบกวนกดติดตามนะครับ มีประโยชน์คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ เพื่อนๆนะครับ พี่น้องได้รับชมกันนะครับรบกวนกดติดตามช่องดอนเสนาคำไว้นะครับ มีอะไรก็ จะได้มาแชร์ สำหรับท่านผู้ชมกันต่อไปนะครับ ผิดถูกยังไงต้องขอโทษไว้รบกวน กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่กับช่องดอนเสนาคำ คลิปนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ สวัสดีครับ